ไหม คนที่ฉันคอยตามหามาแสน
เฮ้ยมันดังไปปะวะ
Have I found, have I found
ลดเสียงไงอ่ะ
โอ้ยมันนอกมากมันเสียงไม่รู้
เฮ้ย ทุกคนอันนี้คือบูลลี่นะอันนี้คืออูบูลลี่นะ
มันคือแซวๆไง
อ๋อไม่เอาพี่ รู้สึกจริงไง
จริงเหรอ
ใช่
จริงปะ
เธอต้องเสียใจเธอคือฝันร้ายเปลี่ยนแปลงให้ทุกพรุ่งนี้ดูสดใส
ทำไมให้ฉันต้องเสียใจ
ตลอดไป ช่วยบอกฉันให้มั่นใจ เธอจะไม่จากฉันไป
อันนี้คือท่อนฮุกไปแล้วเหรอ ไลฟ์จะบินเหรออุ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวบินก็ลงแค่นั้นเลย บินปุ๊บลงปั๊บ ไอ้อู่สนุกเกินกว่าเพลงอ่ะ <laughs> เพลงมันไม่ได้ขนาดนั้นเว้ย
เขาเรียกว่ามีดนตรีในหัวใจ
เอาโอเค แต่ไม่ใช่เพลงนี้ด้วยนะ
ปวดหัวเลยแม่ทำ
ยืนอยู่เพียงลำพัง กับความสับสนอ้างว้างอยู่ภายในใจ ผู้คนมากมา
เดี๋ยวเราร้องหลบลิขสิทธิ์ไง
ย
อะไรนะ
ไม่ได้
อ๋อร้องเหรอต้องร้อง
เออ
คนหลงทาง
อยากรู้นะจริงๆว่าเสียงเพลงเป็นยังไง
ไม่รู้แห่งไหนต้อง เลย
ลูกหมู
โทษทีโทษที
ถ้าไม่มีจุดหมาย เดินเข้ามา นี่ให้ต่างไม่เหมือนกับเมื่อวานเหมือนเจอกับแสงที่ช่วยส่อง เห็นทาง นี่เหมือนเดิมเป็นเธอใช่ไหม ที่เธอทำให้โลกนั้นเปลี่ยนไปเป็นเธอใช่ไหม
โชคดีเว้ย
ที่ ตามหามาแสนนาน Have I found, have I found คนที่จะพร้อมเดินก้าวผ่านต่อจากนี้ เคียงข้างไปกับฉันเป็นเธอใช่ไหม ที่จะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจจะคืนฝันร้ายเปลี่ยนแปลงให้โลกนี้ดูสดใส ตลอดไป ช่วยบอกฉันให้มั่นใจ เธอจะไม่จากฉันไป
เขาบอกว่ากลัวบินว่ะ เราจะเอาอะไรมาบินทุกคนโห
เดี๋ยวก็เป็นเหมือนมันจะมีอันนี้ TikTok ที่บอกเขาแบบเดี๋ยวมันจะบินเขาบอกว่ามัน นั่นแหละช่างมันเถอะไม่
มั่วมากบ้าตั้งแต่ล็อกสุดๆ
บ้าใครบอก